สวัสดีค่ะ มาพบกันที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์กับออนแอนเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะ ใครที่กำลังมองหารถเก๋งสวยๆ ไว้ใช้งานนะคะ เน้นสมรรถนะหรือว่า ในส่วนของรูปลักษณ์สไตล์ของเขาเนี่ย คันนี้ถือว่าไม่ควรพลาดเลยนะคะสำหรับนี่แบรนด์พี่ใหญ่เจ้าตลาดของเรานะคะ Toyota Corolla Altis นะคะ 1.8 S Sport ปี 2014 คันนี้ได้ในส่วนของสีขาวแล้วก็เป็นเกียร์ออโต้นะคะ รุ่นนี้เป็นตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคุณผู้ชม เดี๋ยวแอนจะพามาชมรีวิวกันนะคะ อันดับแรกเรามาเริ่มกันที่ด้านหน้าก่อนเลยดีกว่านะคะตากล้องจ๋าคันนี้นะคะเป็นอย่างที่บอกเขาเป็นตัว 1.8 นะคะ S Sport เป็นตัวท็อปสุดเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ด้านหน้าเนี่ยออกแบบมาดีไซน์มาใหม่แล้ว เน้นความโฉบเฉี่ยวนะคะ ให้ดูสปอร์ตสุดๆเลยนะคะ ไฟหน้าด้านหน้าของเขานี่ได้ในส่วนของโปรเจคเตอร์มาแล้วนะคะ แล้วก็กระจังหน้าเป็นโครเมียมนะคะ นี่เลยนะคะ ด้านในเป็นรมดำเลยนะคุณผู้ชมคะสวยมากให้ความสปอร์ตสุดๆนะคะสำหรับคันนี้นะ ยังไม่พอตัวนี้มาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้วยนะคะ ด้านล่างเป็นไฟตัดหมอกคู่ อย่างที่เราเห็นเลยคันนี้นะคะ สวยสปอร์ตแล้วก็สเกิร์ตรอบคันเลยเดี๋ยวอ้อนพามาทัวร์ชมรอบคันกันนะคะสำหรับรอบคันของเขาคันนี้นะคะ อย่างที่สะดุดตาเลยนะคะล้อของเขานั่นเองคุณผู้ชมขานี่นะคะ ล้อแม็กเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ นี่จะเป็นแม็กขอบดำนะคุณผู้ชมขาแล้วก็ เป็นแม็กโตโยต้าที่ออกแบบมาได้สวยมากๆสำหรับคันนี้นะคะ ขอบของเขานี่เลยเดี๋ยวให้ดูนี่ค่ะนี่ ขอบของเขาเป็นขอบ 17 นิ้วนะสำหรับคันนี้นะคะ 215/45 R17 นะคะ ใช้งานได้อีกยาวๆในส่วนของยางของเขานะคะ เป็นยางปี 2022 คุณผู้ชมค่ะซูมให้คุณผู้ชมดูนิดนึงนะคะ สัปดาห์ที่ 43/22 นะคะ คันนี้ในส่วนของล้อแม็กและดอกยางตัวเนี้ยก็คือสวยนะคะและอีกอย่างหนึ่งคือยางของเขาเนี่ยใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะคะ คันนี้จะเป็นเครื่องยนต์แบบ Duo VVTi แล้วนะคะสำหรับคันนี้นะคุณผู้ชม สีเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นสีขาวนะคะ สีขาวมุกด้วยนะคะ สวยมากๆ ได้รับความนิยมสุดๆ ในส่วนของสีนี้ไม่ตกเทรนด์เลยก็ว่าได้ ใครที่กำลังมองหาอยู่นะคะ คันนี้ตอบโจทย์มากๆนะคะ ส่วนของกระจกมองข้างของเขามาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวแล้วเรียบร้อยนะคะ คันนี้ให้ความสปอร์ตนะคะ เน้นความสปอร์ตโฉบเฉี่ยวเลยแหละนะคะสำหรับคันนี้ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านข้างของเขานะคะ ตัวนี้มือจับจะเป็นแบบโครเมียมนี่มีโครเมียมมาให้นะคะ ทั้ง 4 ด้าน 4 บานเลย เดี๋ยวเราเปิดชมด้านในกันเลยนะคะ ในส่วนของด้านในของเขานี่ภายในสวยมากๆ ห้องโดยสารสวยมากๆ คุณผู้ชมคะได้เบาะหนังแท้จากโรงงานเบาะเดิมด้วยนะคันนี้เป็นเบาะเดิมเบาะแท้เบาะเดิมมาจากโรงงานเลยนะคะ สวยมากๆที่ขาดไม่ได้ที่จะให้คุณผู้ชมดูเลยนี่นะคะสติกเกอร์นะคะอยู่ครบคุณผู้ชมค่ะตัวนี้เป็นโมเดลของToyota Motor Thailand นะคะ ผลิตที่ไทยเรานะ ตัวนี้นะคะ เป็นรถปี 2014 แท้นะคะ 14 แท้เลยสำหรับคันนี้น็อตเดิมๆนี่ค่ะน็อตด้านข้างนะคะน็อตเดิมนะคะ เดิมทุกจุดเลยนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยแคะรอยขัน ไม่มีตอกไม่มีพ่นแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังของเขาอย่างที่เห็นด้านหลังนะคะ ไฟของเขาเนี่ยจะออกแบบมาให้ในส่วนของความโดดเด่นอยู่แล้วนะคะ รุ่นนี้โดดเด่นเลยบอกเลยว่าโดดเด่นมากนะคะสำหรับไฟท้ายของเขานะคะ มีความเป็นเอกลักษณ์เลยของเจ้ารุ่นนี้นะคะสวยมากๆ แล้วก็มาพร้อมกับโลโก้นี่ค่ะ ที่เป็นโครเมียมแล้วนะ ด้านหลังตรงนี้จะเป็นโครเมียมท้ายด้านหลังตรงนี้มีนี่เลยค่ะ เซ็นเซอร์มาให้นะคะ ในส่วนของสเกิร์ตด้านหลังของเขานะคะนี่ค่ะ ถ้าเราซูมอ่ะคุณผู้ชมคะเราจะเห็นว่าลายของเขาลวดลายของเขาเนี่ยนะคะ นี่เป็นลายแบบ Kevlar มาให้นะคะ สวยมากๆนะคะสำหรับคันนี้มีไฟทับทิมมาให้ด้วยด้านหลังนะคะ สวยมากๆใครที่กำลังมองหาอยู่ไม่ควรพลาดเลย มาพร้อมสปอยเลอร์หลังแล้วก็ไฟเบรกนะคะ จะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะคะ ห้องคนขับนะคะ สวยมากๆนะคะสำหรับคันนี้นะได้ในส่วนของพวงมาลัย multifunction แบบ 3 ก้านมาให้นะคะ พวงมาลัยก็คือสวยๆเดิมๆเลย ไม่มีลอกไม่มีร่อนแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูภายในแล้วก็เลขไมล์กันดีกว่านะคะ อย่างที่บอกความเดิมของคันนี้คุณผู้ชมขาให้ความเดิมๆมาเลยนะคะ สวยเดิมแท้แน่นอนนะคะสำหรับคันนี้เจ้าของเดิมให้อะไรมาบ้าง เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยนะคะ ขออนุญาตสตาร์ทนิดนึงนะคะสำหรับความเดิมของเขาคันนี้คุณผู้ชมขาได้จอมาด้วยนะคะ เจ้าของเดิมนะคะให้จอมานะคะสำหรับคันนี้นะ สามารถใช้นะคะ ก็ตอบโจทย์เลยแหละนะคะสำหรับใครที่ เอาไปใช้งานรับไปใช้งานก็คือไม่ต้องแต่งเพิ่มติดเพิ่มเลย ตัวนี้เขาติดมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของคอนโซลของเขานี่สังเกตนิดนึงเขาจะเป็นแบบ Kevlar มาให้เพิ่มความสปอร์ตแล้วก็หรูหรานะคะ ในคราวเดียวกันนะคะ ตรงนี้จะเป็นโครเมียมมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ใครที่ มองหาอยู่เน้นย้ำเหลือเกินคันนี้สวยมากจริงๆ คุณผู้ชมค่ะแล้วก็ในส่วนของแอร์ตัวนี้นะคะจะเป็นแบบอัตโนมัติแล้วเรียบร้อยนะคะ ตัวนี้เราสามารถปรับได้เลยคุณผู้ชมค่ะเป็นแบบออโต้นะ แล้วก็สามารถเพิ่มนะคะในส่วนของกำลัง ลมของเขาตัวนี้ก็เพิ่มตามที่เราใช้งานได้ตอบโจทย์เลย ส่วนเกียร์นะคะ เกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ คันเกียร์ยังสวยๆเงาๆวาวๆอยู่เลยนะคะคันนี้สวยมากคุณผู้ชมค่ะดูความเงาความวาวของเขานะคะ สวยจริงๆ มีที่ใส่แก้ว มีที่วางแก้วมาให้ 2 ช่องตรงนี้นะคะ ก็สามารถเลือกใช้งานได้อย่างตอบโจทย์เลย ตรงนี้ก็จะเป็น power outlet นะคะ ไว้ใช้งานก็จะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะ ในส่วนของเลขไมล์ของเขานะคะ 212,288 กิโลเมตรนะคะ ก็ถือว่าโอเคเลยสำหรับสภาพนี้สวยแบบนี้หาไม่ได้แล้วคุณผู้ชมค่ะสวยๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูทางในส่วนของด้านหน้าห้องโดยสารกันนะคะ ก่อนที่จะไปดูด้านหน้าห้องโดยสารอ้อนมีเดี๋ยวเราไปดูเม็ดอาร์คดูความเดิมของเขาดีกว่าว่าจะเดิมแค่ไหนเดี๋ยวอ้อนพาไปดูเลยค่ะ นี่เรามาดูในความเดิมของเขาเจ้าคันนี้สวยเดิมแน่นอนคุณผู้ชมค่ะการันตีความเดิมเลยนะคะ นี่ อ้อนจะพามาดูในส่วนของเม็ดอาร์คของเขานะคุณผู้ชมนี่ ก็ยัง เรียบๆเนียนๆเดิมๆเลยนะคะสำหรับเม็ดอาร์คของเขาเดิมทุกจุดเลยคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวให้ดูกันแบบชัดๆเลยนะคะ นี่นะคะ เดิมมากจริงๆสำหรับคันนี้การันตีเลยว่าสวยเดิมนะคะ ถ้าเกิดยังเดิมไม่พอเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของช่วงห้องเครื่องดีกว่านะคะ จะมาดูในส่วนของห้องเครื่องนะคะ ว่าสวยเดิมแค่ไหนสำหรับคันนี้นะคะ สวยเดิมจริงๆนะคะ เป็นเครื่องยนต์ 1.8 นะคะ คุณผู้ชมค่ะได้พละกำลังมากถึง 140 แรงม้ากันเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้วยกันว่าเดิมแค่ไหนในส่วนที่ว่าย้ำว่าเดิมเนี่ยเดิมจริงไหมนะ บอกเลยว่าเดิมจริงๆไม่ว่าจะเป็นน็อตนะคะน็อตต่างๆน็อตฝากระโปรงด้านบนอ่ะ ก็สวยเดิมนะคะ รูนะคะอยู่ครบนะคะ เดิมๆกลมๆเลยนะคะ แล้วก็สติกเกอร์ต่างๆนะคะ สามารถดูได้เลยว่าอยู่ครบนะคะ เดิมจริงๆ ไม่มีรอยแกะรอยแงะนะคะสำหรับคันนี้นะคุณผู้ชมคันหน้าแก้มข้างของเขานี่นะคะ เดิมมากคุณผู้ชมขานี่ ด้านซ้ายนะคะ ก็จะมี 3L ซูมนิดนึงนะคะ คุณผู้ชมขาก็ยังอยู่ครบนะคะสำหรับด้านข้างของเขาคันหน้าตัวนี้จะมีความเป็นพิเศษหน่อยนะเขาจะเป็นเลขตัวเดียวนะคุณผู้ชมในรุ่นนี้นะคะ จะมีเป็นเลข 3 นะคะ นี่เลยนะคะ เดิมจริงๆ คุณผู้ชมขา สวยเดิมเลยนะคะ ตัวนี้นะ ก็สำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาอยู่นะคุณผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูต่อในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านในของเขานะคะสำหรับคันนี้อย่างเช่นเคยค่ะเขามีถาดรองมาให้ด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะสำหรับเวลาที่เราไปขนของนะคะที่อาจจะเลอะหน่อยตัวนี้ก็สามารถใช้ได้ตอบโจทย์สะดวกสบายเลยตัวนี้เขามีให้มาครบนะคะแล้วก็ห้องเก็บสัมภาระตรงนี้นะคะจุของได้เยอะเก็บของได้เยอะแน่นอนนะคะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของล้ออะไหล่ด้านล่างกันบ้างนะคะว่าเป็นยังไงนะ ในส่วนของล้ออะไหล่นะคะสวยมากๆคุณผู้ชมค่ะมีความเดิมนะคะแล้วก็ชุดอะไหล่อุปกรณ์ต่างๆของเขานั้นครบนะคะนี่ดูสังเกตได้เลยจาก ด้านล่างของเขาตรงนี้เดิมๆนะคะสวยเดิมๆเม็ดอาร์คทุกอย่างก็ยังอยู่เดิมสวยเดิมจริงๆนะคะสำหรับคันนี้นะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นแบรนด์ที่บอกเลยว่าค่า maintenance นะคะไม่ได้สูงเลยนะอะไหล่หาง่าย service ง่ายนะคะเข้าถึงได้ง่ายแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยพละกำลังของเขาเครื่องยนต์ของเขาดูแลง่ายไม่จุกจิกหมดปัญหาในส่วนของการจุกจิกไปได้เลยนะคะสำหรับคันนี้ เน้นย้ำกันอีกนิดนึงนะคะ Toyota Corolla Altis นะคะ 1.8 SE Sport ปี 2014 นะคะสวยเดิมแน่นอนได้ในส่วนของเกียร์อัตโนมัติแล้วก็สีขาวมุกเลยนะคะคันนี้ราคาอยู่ที่ 429,000 บาทนะคะ 429,000 บาทนะคะใครที่สนใจก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ไม่ว่าจะเป็นสดเป็นผ่อนตัวนี้เราสามารถคุยกันได้โทรเข้ามาคุยกันได้หรือว่า อยากทราบในส่วนของเอกสารที่เน้นย้ำกันไปในหลายๆคลิปนะคะก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามอ้อนได้เลยอาชีพไหนก็สามารถออกได้นะคะพนักงานประจำหรือว่าพนักงานราชการรัฐวิสาหกิจต่างๆหรือว่าแม้แต่จะเป็นเกษตรกรเองนะคะก็สามารถออกง่ายเกษตรกรยิ่งออกง่ายเลยคุณผู้ชมค่ะมีเพียงแค่เล่มเขียวเล่มเดียวเท่านั้นนะคะเป็นเจ้าของได้ง่ายๆแน่นอนสำหรับวันนี้อ้อนแอนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะฝากเบอร์ทิ้งท้ายกันนิดนึงนะคะโทรมาได้เลยนะคะที่เบอร์ 0615415387 ออนแอนมงคลคาร์เซ็นเตอร์ standby รอรับสายคุณผู้ชมอยู่ค่ะ